สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแอปพลิเคชันเกี่ยวกับกระบวนการพยาบาลทั้ง 5 ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับกระบวนการพยาบาลให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ กระบวนการพยาบาลประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1. การประเมินภาวะสุขภาพ Health Assessment 2. การวินิจฉัยทางการพยาบาล Nursing Diagnosis 3. การวางแผนการพยาบาล Nursing Care Plan 4. การปฏิบัติการพยาบาล Nursing Care หรือ Implementation 5. การประเมินผลการพยาบาล Evaluation ขั้นตอนที่ 1 การประเมินภาวะสุขภาพหรือ Health Assessment โดยขั้นตอนนี้เราจะทำการรวบรวมข้อมูล โดยข้อมูลที่เรารวบรวมจะมี 2 ประเภทด้วยกันค่ะ 1. ข้อมูลอัตนัย Subjective Data คือข้อมูลที่ได้จากการซักประวัติ 2. ข้อมูลปรนัย หรือ Objective Data เป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจร่างกาย การสังเกต และผลตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การวินิจฉัยทางการพยาบาล หรือ Nursing Diagnosis เป็นการนำข้อมูลปรนัยและอัตนัยมารวมกันเพื่อเขียนข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล โดยการเขียนข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลนะคะ แบ่งออกเป็น 5 ชนิดด้วยกันค่ะ 1. มีปัญหาสุขภาพแล้ว 2. เสี่ยงต่อการเกิดปัญหา 3. อาจเกิดปัญหา 4. มีสุขภาวะที่ดี 5. กลุ่มอาการค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การวางแผนการพยาบาล หรือ Nursing Care Plan เป็นการวางแผนการพยาบาลตั้งแต่เริ่มรับผู้บริการ ระหว่างการดูแล และเมื่อจัดจำหน่ายผู้ป่วยค่ะ โดยการวางแผนการพยาบาลนะคะ เราจะเขียนข้อวินิจฉัยตามลำดับความสำคัญ และความเร่งด่วนของปัญหา และการกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายจะต้องสอดคล้องกับข้อวินิจฉัยหรือปัญหาค่ะ โดยเกณฑ์การประเมินผลควรจะเป็นเกณฑ์ที่สามารถประเมินค่าได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ การปฏิบัติการพยาบาล Nursing Care หรือ Implementation นะคะ โดยขั้นตอนนี้จะเป็นการนำเอาการวางแผนการพยาบาลของเรานำไปสู่การปฏิบัติจริง และเมื่อทำการปฏิบัติแล้วเราจะต้องมีการเขียนบันทึกทางการพยาบาลด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การประเมินผลการพยาบาลหรือ Evaluation ค่ะ โดยการประเมินผลการพยาบาลเราจะต้องประเมินตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะคะ ยกตัวอย่างการประเมินผลทางการพยาบาลค่ะ 1. อุณหภูมิร่างกาย 36.5 องศาเซลเซียส 2. ไม่มีอาการปวด บวม แดง หรือร้อนค่ะ
สถานการณ์จำลองของน้องรักเรียน ที่มารดาให้รับประทานขนมและน้ำอัดลมเป็นประจำทุกวัน จนน้องอาเจียนและถ่ายอุจจาระมากเกินไป
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่อรักเรียนค่ะ
น้องอายุประมาณเท่าไหร่คะ
2 ขวบค่ะ
วันนี้น้องมีอาการอะไรมาโรงพยาบาลคะ
3 วันนะคะ มีอาการตัวร้อน คลื่นไส้อาเจียน ปนนมค่ะ แล้วก็ 1 วันนะคะ ถ่ายอุจจาระปนมูกเลือดอยู่ค่ะ แล้วก็มีอาการซึมลงเรื่อยๆค่ะ
แล้วอาการถ่ายอุจจาระของน้องนะคะ มีอาการอื่นร่วมด้วยไหมคะ เช่น ปวดท้อง ปวดเบ่ง ซึมลง หรือว่ามีอาการกระหายน้ำเพิ่มเติมไหมคะ
มีค่ะ
แล้วการกระหายน้ำของน้องมีปัสสาวะออกน้อยไหมคะ หรือว่าริมฝีปากแห้งไหม ร้องไห้ไม่มีน้ำตาเพิ่มไหมคะ
ก็จะปากแห้งค่ะ แล้วก็ร้องไห้ไม่มีน้ำตา
ก่อนมาโรงพยาบาลน้องได้ทานอาหารอะไรเข้าไปบ้างคะ
น้องรับประทานแต่โจ๊กค่ะ
ต่อมานะคะ เป็นประวัติการเจ็บป่วยในอดีตน้องเคยมีอาการท้องเสียรุนแรงมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วน้องเคยนอนแอดมิทที่โรงพยาบาลด้วยสาเหตุอื่นหรือไม่คะ
น้องเคยเข้า MICU 3 วันค่ะ
แล้วน้องเคยได้รับยาตัวอื่นบ่อยหรือไม่คะ
ไม่เคยค่ะ
น้องมีโรคประจำตัวอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นประวัติการคลอดและพัฒนาการของน้องนะคะ น้องมีน้ำหนักแรกเกิดประมาณเท่าไหร่คะ
2,300 กรัมค่ะ
แล้วน้องมีปัญหาหลังคลอดอะไรไหมคะ
น้องเคยแอดมิด MICU 3 วันค่ะ
พัฒนาการแต่ละด้านของน้องสมวัยไหมคะ
พัฒนาการของน้องนะคะสมวัยค่ะ
ประวัติการเจ็บป่วยในครอบครัวน้องมีญาติพี่น้องที่เป็นโรคติดต่อทางเดินอาหาร เช่น ลำไส้อักเสบเรื้อรัง หรือโรคติดต่อที่อาจเกิดติดต่อได้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โรคประจำตัวที่อาจเกิดการถ่ายทอด เช่น ทาลัสซีเมีย น้องมีภาวะเป็นทาลัสซีเมียไหมคะ
น้องไม่มีเลยค่ะ
ต่อมานะคะ เป็นประวัติการได้รับวัคซีน น้องได้รับวัคซีนครบตามกำหนดไหมคะ
น้องได้รับวัคซีนครบตามกำหนดค่ะ
ประวัติการใช้ยา คุณแม่ได้ซื้อยาจากร้านอาหารให้น้องทานบ้างไหมคะ
ซื้อค่ะ ซื้อยาฆ่าเชื้อ ยาลดไข้ แล้วก็ยาแก้คลื่นไส้ค่ะ
แล้วน้องมีประวัติการแพ้ยาหรือว่าอาหารสารเคมีใดๆไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ประวัติการเจริญเติบโตและโภชนาการนะคะ การเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิดคุณแม่ให้น้องทานอะไรคะ
ให้รับประทานโจ๊กอย่างเดียวค่ะ
ตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่ 6 เดือนค่ะ
ปริมาณนมอาหารต่อวันคือน้องไม่ได้รับประทานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าการดื่มน้ำหวานน้ำอัดลมน้องมีได้รับประทานบ้างไหมคะ
น้องมีรับประทานน้ำอัดลมค่ะ
คุณแม่ให้น้องรับประทานน้ำหวานน้ำอัดลมเป็นประจำบ่อยครั้งไหมคะ
บ่อยค่ะ
พฤติกรรมการกินผักผลไม้ของน้องไม่ค่อยทานใช่ไหมคะ
น้องรับประทานผักผลไม้ค่ะ
ประวัติทางสังคมและเศรษฐกิจนะคะ ผู้เลี้ยงดูของน้องคือใครคะ
ฉันเองค่ะ ฉันเป็นแม่ของน้องนักเรียนค่ะ
อายุเท่าไหร่คะคุณแม่
อายุ 16 ปีค่ะ
แล้วสภาพจิตใจของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่น้องเกิดอาการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล
มีความวิตกกังวลค่ะ
วิตกกังวลเรื่องอะไรคะ
ไม่ค่อยมีความรู้ในการดูแลบุตรค่ะ
รายได้ครอบครัวเพียงพอไหมคะ หรือว่าใครเป็นหัวหน้าครอบครัวหลักในการหารายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัวคะ
พ่อของน้องค่ะ ก็จะมีรายได้ 9,000 บาทต่อเดือน
แล้วพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ปกครองเช่นบิดามารดาอาจสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์มีบ้างไหมคะ
มีค่ะ เป็นบิดาสูบค่ะ ลักษณะทั่วไป General Appearance ดูอ่อนเพลียและง่วงซึมเล็กน้อย แต่ยังตอบสนองได้ดี ต่อมาเป็นผิวหนังนะคะ Skin ผิวสีน้ำตาลอ่อน แห้ง ไม่มีผื่น ไม่มีรอยโรค อุ่นเมื่อสัมผัส ความยืดหยุ่นของผิวไม่ดี skin turgor +2 ไม่มีอาการบวม และต่อมน้ำเหลืองคลำไม่พบ ต่อมาเป็นการตรวจใบหน้านะคะ ใบหน้าของคนไข้ได้สัดส่วนสมมาตร สีผิวน้ำตาลอ่อน ไม่มีรอยโรค ไม่มีก้อน และไม่กดเจ็บ ตา ลักษณะสมมาตร ดวงตาทั้งสองข้างลึก ไม่มีหนังตาตก ไม่มีบวมและแดง ต่อมน้ำตาไม่มีสิ่งขับออกมา ตาขาวสีขาว ไม่เหลือง เยื่อบุตาสีชมพู ไม่แดงก่ำ รูม่านตากลม ขนาดเท่ากัน และตอบสนองต่อแสงได้ทั้งสองข้าง จมูกอยู่กึ่งกลาง ไม่มีรอยโรค ไม่พบติ่งเนื้อ ไม่มีอาการบวม ผนังกั้นจมูกสมบูรณ์ ไม่มีสิ่งขับออกจากจมูก ไม่มีการบานของปีกจมูก ไซนัสไม่กดเจ็บ ริมฝีปากและเยื่อบุในช่องปากแห้ง ไม่มีอาการเขียวคล้ำ ไม่มีรอยโรค เหงือกและเพดานปากมีสีชมพู ลิ้นอยู่กึ่งกลาง มีฟันน้ำนม 20 ซี่ ไม่พบฟันผุ ต่อมทอนซิลไม่โต ไม่แดง ไม่มีสารคัดหลั่ง อาเจียนปกติ ต่อมาจะเป็นการตรวจคอนะคะ คอมีความสมมาตร ไม่มีมวลก้อน หลอดลมอยู่กึ่งกลาง ต่อมไทรอยด์ไม่โตและไม่มีอาการกดเจ็บ ช่องท้อง abdomen ท้องมีความสมมาตร แบน ราบเรียบ ไม่มีรอยโรค ไม่มีผื่น สะดืออยู่กึ่งกลาง ไม่มีสิ่งขับออก ไม่มีไส้เลื่อน เสียงลำไส้มากกว่าปกติ 36 ครั้งต่อนาที ไม่มีเสียงผิดปกติจากหลอดเลือด ในส่วนของการเคาะ ได้ยินเสียงโป่งลม ไม่มีตับหรือม้ามโต กดเจ็บที่ช่องท้องซ้ายล่าง ไม่พบก้อน ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก เคลื่อนไหวได้เต็มช่วงแรงกล้ามเนื้อปกติ ทวารหนัก ไม่มีริดสีดวงทวาร ไม่มีก้อน มีรอยแดงบริเวณก้น กดเจ็บเล็กน้อย
ต่อมาจะเป็นกระบวนการพยาบาลของเคสกรณีศึกษาของกลุ่มเรานะคะ ข้อวินิจฉัยข้อแรกนะคะ ผู้ป่วยนะคะมีภาวะขาดน้ำและอิเล็กโทรไลต์ไม่สมดุล เนื่องจากมีการสูญเสียน้ำและอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย จากการติดเชื้อค่ะ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ ข้อมูล subjective data นะคะ มารดาให้ประวัติว่า 3 วันก่อนมาโรงพยาบาล ผู้ป่วยอาเจียน 2 ครั้ง ถ่ายอุจจาระเป็นน้ำมูกเลือด 6-8 ครั้งต่อวัน มีกลิ่นเหม็นคาว ข้อมูล objective data นะคะ อุณหภูมิร่างกายของคนไข้นะคะ 38.4 องศาเซลเซียส pulse rate อยู่ที่ 120 ครั้งต่อนาที blood pressure อยู่ที่ 96/64 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ปัสสาวะของผู้ป่วยนะคะ urine output นะคะ 150 มิลลิลิตรต่อวัน มีอาเจียนเป็นนมผสม 2 ครั้ง ครั้งละประมาณ 30-40 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมานะคะเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ผู้ป่วยมีภาวะสมดุลของสารน้ำและอิเล็กโทรไลต์ค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ ไม่มีอาการแสดงของการขาดน้ำค่ะ ได้แก่อาการอ่อนเพลียค่ะ ผลของอิเล็กโทรไลต์นะคะ ปกติค่ะ ค่าโซเดียม 135-145 มิลลิโมลต่อลิตรค่ะ ค่าโพแทสเซียมจะอยู่ที่ประมาณ 3.5-5.0 มิลลิโมลต่อลิตรค่ะ ต่อมานะคะก็คือกิจกรรมการพยาบาลค่ะ เราจะให้การดูแลเพื่อให้ได้รับ IV fluid ตามแบบแผนการรักษาค่ะ แล้วก็ควรดื่มน้ำเกลือแร่แทนน้ำค่ะ ต่อไปจะเป็นประเมินผลการพยาบาลค่ะ จะประเมิน vital sign ค่ะ แล้วก็ประเมินอาการแทรกซ้อนจากการถ่ายเหลวค่ะ แล้วก็ประเมินอาการตามผลแลบค่ะ ต่อมาจะเป็นข้อวินิจฉัยการพยาบาลข้อที่ 2 นะคะ ผู้ป่วยนะคะมีภาวะขาดสารอาหารค่ะ เนื่องจากมารดา มีพฤติกรรมที่ไม่มีความรู้ในการดูแลบุตรในเรื่องของอาหาร การเช็ดตัวลดไข้ แล้วก็การป้อนยาค่ะ ต่อไปเป็นข้อมูลสนับสนุนนะคะ Subjective Data ค่ะ ทานอาหารเป็นโจ๊กซะส่วนใหญ่ แล้วก็น้ำอัดลม แล้วก็ขนมค่ะ Objective Data ค่ะ ผู้ป่วยนะคะมีน้ำหนัก 9 กิโลกรัม มารดาเรียกพยาบาลในการป้อนยาทุกครั้งค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ มารดามีความรู้และปฏิบัติตนในการดูแลบุตรได้ถูกต้องค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ ผู้ป่วยค่ะไม่มีภาวะขาดสารอาหาร มารดาเข้าใจและสามารถดูแลบุตรได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมทางการพยาบาลนะคะ สามารถให้คำแนะนำมารดาให้ถูกต้องแล้วก็สาธิตให้ค่ะ แล้วก็เตรียมอาหารให้เหมาะสมสำหรับบุตรได้แก่ ทานอาหารครบ5หมู่ค่ะ แล้วก็สอนมารดาได้เรื่องการเช็ดตัวแล้วก็การป้อนยาค่ะ ต่อไปเป็นประเมินผลการพยาบาลนะคะ ประเมินน้ำหนักผู้ป่วยค่ะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไหม แล้วก็ปริมาณอาหารที่กินตรวจร่างกาย เช่น ผิวหนังหรือว่าเยื่อบุตาค่ะ มารดานะคะสามารถบอกหรือว่าอธิบายได้ถูกต้องค่ะ
ส่วนของข้อที่ 3 นะคะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลก็คือเสี่ยงต่อการเกิดภาวะช็อกนะคะ เนื่องจากไข้สูง อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 38.4 องศาเซลเซียส มารดาไม่สามารถเช็ดตัวให้บุตรได้อย่างถูกต้อง ในส่วนของข้อมูลสนับสนุนนะคะ subjective data ก็คือมารดาเช็ดตัวให้บุตรไม่ได้ ป้อนยาไม่เป็น เรียกพยาบาลให้ป้อนยาทุกครั้ง Objective data นะคะ ก็คืออุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 38.4 องศาเซลเซียสค่ะ และในส่วนของวัตถุประสงค์หรือว่าเกณฑ์การประเมินนะคะ มารดาสามารถเช็ดตัวบุตรได้อย่างถูกวิธี และอุณหภูมิของเด็กเป็นปกติค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ อยู่ที่ผู้ป่วยไม่มีไข้ และมารดาสามารถเช็ดตัวได้อย่างถูกต้อง กิจกรรมการพยาบาลนะคะ พยาบาลเช็ดตัวให้แก่ผู้ป่วย พยาบาลสามารถสอนมารดาเช็ดตัวให้บุตรได้อย่างถูกต้อง พยาบาลสอนวิธีการป้อนยาให้แก่ผู้ป่วยได้ และดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายค่ะ การประเมินผลการพยาบาลนะคะ ประเมินอุณหภูมิร่างกายผู้ป่วยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไม่มีไข้สูง มารดาป้อนยาบุตรได้อย่างถูกต้องค่ะ ในส่วนของข้อที่ 4 นะคะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาล มารดามีความวิตกกังวลจากการเจ็บป่วยของบุตรและการดูแลบุตรค่ะ ข้อมูลสนับสนุน subjective data ขณะอยู่โรงพยาบาลมารดาดูแลบุตรเพียงคนเดียว บิดาดื่มเหล้าขาวทุกวันทำให้ตื่นทำงานไม่ได้ Objective data นะคะ มารดามีสีหน้าวิตกกังวล มารดาถามถึงวิธีการดูแลบุตรบ่อยครั้ง นั่งมองบุตรแล้วร้องไห้ค่ะ ในส่วนวัตถุประสงค์และเกณฑ์การประเมินนะคะ มารดาหายจากการวิตกกังวล และเกณฑ์การประเมินก็คือมารดามีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม มารดาไม่ร้องไห้แล้ว กิจกรรมการพยาบาลนะคะ วางแผนเกี่ยวกับมารดาให้หาคนมาดูแลบุตร และสลับให้มารดาได้กลับไปพักผ่อนค่ะ และสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้แก่มารดา ให้มารดามีการไว้วางใจ เปิดโอกาสให้มารดาได้ซักถามค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประเมินผลการพยาบาลค่ะ การมารดามีความเข้าใจวิธีการดูแลบุตร มารดาไม่ร้องไห้ หรือว่ามีความวิตกกังวลเกี่ยวกับบุตรที่ป่วย มารดาสามารถพักผ่อนได้เพียงพอค่ะ
ค่ะ และถ้าเพื่อนๆ อยากทราบรายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวกับกระบวนการพยาบาลและสถานการณ์ของพวกเรา เพื่อนๆ สามารถสแกน QR code ด้านนี้ แล้วก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อดูรายละเอียดต่างๆ ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราหวังว่าวิดีโอของพวกเราจะเป็นประโยชน์และให้ความรู้กับเพื่อนๆ นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ